สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยู่กับ NewsMeencJR แล้วนะคะ ก็วันนี้มีนจะพูดถึงเรื่องโควิดหรือว่าโคโรนานะคะ ก็ตอนนี้คือเป็นสถานการณ์ที่เดือดเพราะว่ามี fake news ออกมา มีข่าว fake news ออกมาว่า จะมีการ shutdown คือปิดกรุงเทพ ซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องจริงเลย คือเมื่อกี้ได้ข่าวก็ตกใจเหมือนกันก็ เพราะถ้า shutdown กรุงเทพนี่คือแบบอันจริงๆ เพราะช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่า จะออกไปถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้ เพราะว่า มันติดโคโรนาเพราะว่า มันเหมือนแบบตอนนี้ผู้ยอดติดเชื้อล่าสุดอะที่เห็นมาคือ114 คนซึ่งมันเยอะมากคือแบบ ทำไมคือมันระบาดขนาดนี้มันทำให้รู้สึกแบบ คือโคโรนามันน่ากลัวนะคือส่วนตัวก็ ไม่ได้ กลัวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เคยเห็นข่าวโคโรนามาแล้ว2ตัวคือโคโรนาตัวที่5แล้วก็ตัวที่6สมัยเด็กๆนะก็รู้สึกเฉยๆแต่แบบ มีข่าว fake news ออกมาว่า มีการจะ shutdown นะก็เห็นออกตามสื่อนะคะออกไปตามห้างซื้อการ์ตูนอุ้ยเขายังไม่ได้ประกาศ shutdown นะคะคือของเราอะเท่าที่สืบมาคือตอนนี้อยู่ในช่วง มันอยู่ในช่วงไตรมาสที่2ตอนปลายวิกฤต2ตอนปลายจะเข้าวิกฤตที่3ก็คือเป็นช่วงที่แพร่เชื้อนะคะแบบแพร่เชื้อในประเทศไทยก็คือ ที่ได้ข่าวมานี่คือแบบโอ้ตกใจมากคือมันเยอะมากคือวันนี้เพิ่มขึ้น30กว่ารายเลยนะคะก็32รายนะเพิ่มเข้ามาก็โอ้โห เวลาบ่าย 2นะก็ ขอเตือนนะคะอย่าเชื่อ fake news นะคะเพราะว่า fake news มันอันตรายจริงๆคือเมื่อกี้น่าอ่านก็ตกใจเหมือนกันคือ อย่าสนใจข่าว fake news แล้วก็ ขอให้ทุกคนตามสื่อให้ถูกต้องนะคะตามจากสถานีต่างๆแล้วก็ โซเชียลที่ไว้ใจได้นะคะก็คือขอให้เป็นแบบพวก ยูทูบเบอร์ระดับจริงๆก็ บางข่าว fake จริงๆแล้วก็ตามจากสถานีข่าวต่างๆเช่นสถานีช่อง7ช่อง3 Workpoint ช่องวันอะไรต่างๆคือตามดีกว่าเขาแบบอันนี้ของจริงนะก็ ขอแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ